ภูเขานะครับผม ความอุดมสมบูรณ์ฝั่งนี้จะอุดมสมบูรณ์กว่าหน่อย เห็นไหม น่าจะเป็นไร่เป็นทางเดินนะทางเท้า ตรงนู้น เอาสักหน่อยนะฮะตรงนี้เอาสักหน่อย เผื่อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เป็น สวยงามนะครับผม ความสวยงามนะครับผม นี่ก็ไม่รู้ว่าในกล้องชัดขนาดไหน ตรงนี้จะอุดมสมบูรณ์หน่อยนะครับผม แนวนอนนะ ถ่ายแนวนอนนะ โอเคเนาะแค่นี้ก็โอเคเนาะเหลือเฟือ นะ ไปเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับผม ลมดีอย่างเงี้ยฟังเสียงลมนะ สุดยอดเลย ดูใบไม้ดิ เสียงลมฟืดฟืด เอาไหมเด็กนิดเดียวก็จะสี่อ้อยสี่นะอันที่ช่วงหนึ่ง เสียงลมนะใบไม้มาฝั่งเนี้ยนะ โอ้วิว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 อันนี้ถนนนะครับผม ก็ให้ดูเนาะ อ๋อ ชัดไหมครับเสียงดังฟังชัดไหม ธรรมชาตินะฮะถ้าปิดเสียงแล้วพากเองมันไม่ธรรมชาตินะครับผม โอเคเนาะได้ตอนหนึ่งละ